วันที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ตั้งแต่เวลาประมาณตีสอง กองทหารญี่ปุ่นได้เข้าสู่ประเทศไทยโดยทางทะเล ในเขตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี และบางปูสมุทรปราการ บางส่วนทางบกได้เข้ามาทางจังหวัดพระตะบองและพิบูลสงคราม ทหาร ตำรวจ ยุวชนทหารไทย ได้ทำการต่อสู้อย่างดุเดือด ในเรื่องนี้อัครราชทูตญี่ปุ่นได้ชี้แจงต่อนายกรัฐมนตรีว่าได้ประกาศสงครามกับอังกฤษและสหรัฐอเมริกาแล้ว แต่ไม่ได้ถือว่าไทยเป็น ต้องขอทางเดินผ่านอาณาเขตประเทศไทย
หยุดยิงหยุดยิงขอให้ทุกคนหยุดยิงกันทั้งสองฝ่าย รัฐบาลไทยได้ให้ญี่ปุ่นผ่านเข้าประเทศได้ ขอให้ทุกฝ่ายหยุดยิง
攻撃を中止せよ。全員直ちに攻撃を中止せよ。